สวัสดีครับครูชื่อ ตรีภพเหมวิไลนะครับ หรือครูบอย สอนวิชาสุขศึกษานะครับ ในช่วงชั้นที่1ครับป.1 ป.2 ป.3
หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 อาหารหลัก 5 หมู่ และธงโภชนาการ สุขนิสัยที่ดีในการบริโภคอาหารนะครับ มาตรฐานการเรียนรู้มถ.พ. 4.1 เห็นคุณค่าและมีทักษะในการสร้างเสริมสุขภาพ การดำรงสุขภาพ การป้องกันโรค และการสร้างเสริมสมรรถภาพเพื่อสุขภาพ ตัวชี้วัดมถ.พ. 4.1 บ.3/3 มีสุขนิสัยที่ดีในการบริโภคอาหาร จุดประสงค์การเรียนรู้ อธิบายวิธีปฏิบัติตนตามหลักสุขนิสัยที่ดีในการบริโภคอาหารได้นะครับ หากเรานะครับกินอาหารไม่ครบ3มื้อ หรือไม่ตรงเวลานะครับ อาจเป็นสาเหตุทำให้เกิดโรคได้เอ่ย สุขนิสัยที่ดีในการบริโภคอาหารนะครับ ควรปฏิบัติดังนี้ 1นะครับ กินอาหารที่หลากหลาย และกินอาหารให้ครบ5หมู่ กินอาหารที่หลากหลายเป็นยังไงครับ เป็นอาหารที่หลากหลายก็คือ กินหลายประเภทหลายอย่างนะครับ ไม่ควรกินอยู่อย่างเดียว กินสมมุติว่านักเรียนกินข้าวไข่เจียว กินข้าวไข่เจียวอยู่อย่างเดียวอย่างเงี้ยครับ ไม่ได้เรียกว่ากินอาหารที่หลากหลาย 2นะครับ กินอาหารให้ตรงเวลาและครบทั้ง3มื้อ คือมื้อเช้า มื้อกลางวัน และมื้อเย็นนะครับ อย่าลืมนะครับว่าทุกมื้อสำคัญหมด แต่ครูก็เน้นให้นักเรียนนะครับ ทานมื้อเช้านะครับ เพื่อสมองนักเรียนนะครับ จะได้ แจ่มใสนะครับ มาเรียนนะครับ แล้วก็มีสมาธินะครับ 3นะครับ ก่อนกินอาหารควรล้างมือให้สะอาด อันนี้ก็เน้นย้ำนะครับ ไม่อยากให้นักเรียนลืมล้างมือเลยครับ ก่อนทานอาหารทุกครั้งนะครับ ให้นักเรียนล้างมือซะก่อนนะครับ นักเรียนยังคิดว่า เอ๊ะ ไม่ได้มือไม่ได้เปื้อนอะไรเลย อะไรแบบนี้ครับ ถ้าคิดแบบนี้ปุ๊บแล้วมันก็จะทำให้ไม่ติดนิสัยที่จะล้างมือนะครับ แต่ถ้าเกิดนักเรียนคิดอยู่เสมอว่าก่อนล้างมือ ก่อนทานข้าวนะครับ ให้ล้างมือนะครับพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดนักเรียนทำแบบนี้แล้ว นักเรียนก็จะติดเป็นนิสัยนะครับ ก็จะไม่ลืมครับ 4นะครับ ในระหว่างกินอาหารนะครับ ควรเคี้ยวอาหารให้ละเอียด ไม่พูดคุยระหว่างเคี้ยวอาหารนะครับ เพราะจะทำให้สำลักอาหารได้ อันนี้นะครับ ครูเห็นบางคนนะครับ กินไปด้วยทานไปด้วยนะครับ แล้วก็เล่นไปด้วยเลยครับ หนักกว่าพูดคุยอีก มีวิ่งเล่นด้วย นะครับ อันนี้นะครับ ระหว่างกินอาหารนะครับ ทานอาหารเนี่ย อยากให้นักเรียนนะครับ ทานให้เสร็จซะก่อนนะครับ จะไปเล่นที่ไหนนะครับเดี๋ยวค่อยเล่นนะครับพูดง่ายๆว่าในระหว่างทานอาหารเนี่ยก็คือเคี้ยวอาหารให้ละเอียด แล้วก็ไม่ต้องคุยอะไรมากมายนะครับ ตั้งใจทานให้หมดซะก่อนนะครับเพื่ออะไรนะครับ จะทำให้นักเรียนนะครับไม่สำลักอาหารนะครับแล้วก็อาหารที่นักเรียนทานจะย่อยง่ายครับ5นะครับไม่กินอาหารรสจัดเช่นเปรี้ยวจัดเผ็ดจัดนะครับเพราะอาจทำให้กระเพาะอาหารนะครับระคายเคืองและปวดท้องได้ก็คือนักเรียนทานอาหารที่มีรสเปรี้ยวจัดนะครับก็ไม่ดีใช่ไหมครับ อะไรที่เปรี้ยวจัดนะครับอย่างทานส้มตำก็เปรี้ยวจัดอย่างเงี้ยครับทานไปก็ระคายเคืองท้องนะครับทานรสเผ็ดจัดเนี้ย ก็เหมือนกันนะครับทานไปมากๆก็บางทีครับทานแค่คำสองคำเองแต่เราก็ปวดท้องได้แล้วนะครับ6นะครับ ไม่ควรออกกำลังกายหรืออาบน้ำทันทีหลังจากกินอาหารเสร็จใหม่ๆนะครับเพราะจะทำให้จุกเสียดนะครับก็คือหลังจากนักเรียนออกกำลังกายแล้วเนี่ย ให้นักเรียนนั่งพักนะก่อนนะครับ 5-10 นาทีนะครับหรือมากกว่านั้นก็ได้นะครับและนักเรียนค่อยมาอาบน้ำนะครับจะได้ไม่เกิดอาการจุกเสียดครับ นะครับกิจกรรมบอกประโยชน์นะครับให้นักเรียนบอกประโยชน์ในแต่ละหมู่ของอาหารหลัก5หมู่นะครับ อาหารหมู่ที่1นะครับก็ได้แก่เนื้อสัตว์ต่างๆไข่นมและถั่วเมล็ดแห้งนะครับ ประโยชน์นะครับ ที่นักเรียนจะได้นะครับหมู่ที่1นะครับก็คือช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโตนะครับ ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะครับควบคุมการทำงานของอวัยวะต่างๆนะครับ ในร่างกายให้ทำงานเป็นปกติเองครับพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดนักเรียนทานหมู่ที่1เนี่ยนักเรียนก็จะเจริญเติบโตได้ตามวัยเลยนะครับ อาหารหมู่ที่2นะครับก็ได้แก่ข้าวแป้งน้ำตาลเผือกมันและข้าวโพด อันนี้นะครับก็อยู่ที่ ในแต่ละมื้อของเราแล้วนะครับก็คืออะไรครับข้าวที่นักเรียนได้ทานนะครับทุกวันทุกวันในแต่ละมื้อ3มื้อเนี่ยครับ แต่ทีเนี้ยถ้าเกิดถ้า วันไหนเห็น ข้าวโพดเห็นเผือกนะครับเราก็ทานเข้าไปเสริมเลยได้เลยนะครับ ก็คือประโยชน์ของหมู่ที่2เนี่ยคือช่วยให้ร่างกายได้รับพลังงานครับ ต่อไปนะครับอาหารหมู่ที่3ได้แก่ผัก นะครับผักใบเขียวนะครับ และพืชผักต่างๆนะครับ ประโยชน์นะครับก็คือ ช่วยให้แข็งแรงนะครับช่วยให้อวัยวะต่างๆทำงานเป็นปกตินะครับและช่วยในการขับถ่ายนะครับ ทำยังอะไรนะครับบำรุงสุขภาพของผิวหนังในตาเหงือกและฟันเองด้วยนะครับกินผักนี่มันมีประโยชน์จริงๆนะครับพยายามทานผักเยอะๆนะครับ ต่อไปนะครับ อาหารหมู่ที่ 4 ก็ได้แก่ผลไม้ต่างๆนะครับ ประโยชน์ของอาหารหมู่ที่4เนี่ย นะครับ ผลไม้ต่างๆเนี่ย นักเรียน ทานผลไม้นะครับ บางทีมันจะมีผลไม้ที่นักเรียน ชอบนะครับ ชอบที่สุดเลยอยากกินมันเจอผลไม้นี่ทีไรก็อยากกินอยู่ทุกครั้งนะครับ แต่ก็อยากให้นักเรียนเนี่ยพยายามกินผลไม้อื่นด้วยนะครับ มันจะมีวิตามินนะครับ แล้วก็วิตามินแร่ธาตุนะครับ แตกต่างกันนะครับ ก็พูดง่ายๆว่ายิ่งกินผลไม้หลากหลายนะครับ ก็จะทำให้นักเรียนมีวิตามินมากนะครับ ซึ่งการเลือกกินผลไม้ได้ทุกอย่างเนี่ยยิ่งดีนะครับ ก็คือผลไม้เนี่ยช่วยให้อวัยวะต่างๆทำงานเป็นปกติ ช่วยในการขับถ่ายนะครับ ช่วยป้องกันโรคต่างๆนะครับ และช่วยให้ในตาผิวหนังชุ่มชื่น นะครับ เหงือกและฟันก็แข็งแรงด้วยครับ ต่อไปนะครับเป็นอาหารหมู่ที่5นะครับ ก็ได้แก่ไขมันจากพืช และไขมันจากสัตว์นะครับ ประโยชน์ของอาหารหมู่ที่5ก็คือเป็นอาหารที่ให้พลังงานสูงนะครับ ให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายนะครับ ไอ้พวกนี้นะครับ ไขมันสูงหมายความว่าอะไรครับ ก็คือ ให้พลังงานสูงไขมันสูงก็คืออะไรครับ ก็คือ ถ้าได้รับมากๆแล้วก็จะทำให้เกิดคอเลสเตอรอลนะครับ ก็เป็นพวกอะไรครับของทอดนั่นเอง อยากให้นักเรียนนะครับ ทาน อย่างอื่นบ้างนะครับ อย่าไปทานของทอดอย่างเดียวเลยนะครับ จะทำให้เราเป็นอะไรครับ ทำให้เราเป็นโรคอ้วนนั่นเองครับ คำถามทบทวนกันนะครับ การกินอาหารไม่ครบ5หมู่เนี่ย จะส่งผลเสียต่อร่างกายอย่างไรครับ ก็คือ ทำให้ร่างกายเนี่ยไม่โต ตามวัยนะครับ ไม่เจริญเติบโตตามวัยนะครับ ก็คือ เพื่อนๆเขา ตัวใหญ่กันไปหมดแล้วแต่เราก็ยังตัวเล็กอยู่อย่างนั้นแหละครับ คือการไม่โตตามวัย และอาจทำให้ไม่ได้รับสารอาหารเพียงพอ ก็ทำให้เจ็บป่วยไม่สบายง่ายครับ สรุปนะครับ สุขนิสัยในการบริโภคอาหารเนี่ยก็มีส่วนช่วยในการป้องกันการแพร่กระจายของโรค ที่มีอาหารเป็นสื่อ นะครับ สุขนิสัยที่ดีในการบริโภคอาหารก็เช่นอะไรครับ กินอาหารให้ตรงเวลา ล้างมือก่อนกินอาหารนะครับ เคี้ยวอาหารให้ละเอียด นักเรียนเนี่ยแค่ทำตาม ที่ครูบอกนะครับ นักเรียนก็จะ มีสุขนิสัยในการบริโภคอาหารที่ดีครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ